ป้าก็ถักมาถึงแถวที่ 17 แล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นแถวที่ 18 มาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ แถวที่ 18 นี้จะเป็นตัวปีกหมวกนะคะ ก็คือตอนแรกว่าจะมาถ่ายต่อเลยนั่นแหละ แต่ทีนี้แบตหมดนะคะ มันเด้งออกก็เลยต้องเป็นคลิป 2 นะคะ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ 17 แถวนะของป้า แต่ว่าถ้าเวลาเราไปถักนะคะ ถ้าเกิดว่าถักมา 17 แถวแล้วมันยังสั้นอยู่นะ ก็สามารถถักต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้มันแล้วแต่น้ำหนักมือของแต่ละคนนะ ถ้าเราถักแถวสั้นๆน่ะ มันก็จะยาวออกมาช้านะคะ บางทีบางคนถัก 17 แถวแล้วยังยาวไม่เท่านี้ก็เพิ่มแถวเข้าไปค่ะ ทีนี้วิธีเพิ่มตรงส่วนบานนะคะ ก็เพิ่มเข้าไปอีก1หลัก ปกติตรงนี้เราจะลง 3F แล้วก็ 3F 3F ใช่ไหมคะ ระหว่างช่อง 3F แล้วก็เพิ่ม F ลงไปตรงนี้1หลักค่ะ ก็จะเป็นการขยายนะคะ ลง 3F ขยายช่วงปีกหมวกให้บานออกนะคะ ก็จะลง 3F ตรงนี้ เสร็จแล้วระหว่าง 3F เนี่ย ปกติจะลง 3F มาตรงนี้เลยใช่ไหม ระหว่าง F นี้กับ F นี้นะคะ ลงตรงกลาง ตรงนี้ 1F เป็นการเพิ่มนะคะ นี่ แล้วก็มาลงตรงช่อง 3F อีกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เพิ่มตรงนี้ F1 นะคะ แล้วก็ลง 3F เหมือนเดิมค่ะ มันก็จะเป็นการขยายออกนะคะ ตัว F มันก็จะเพิ่มขึ้นตรงระหว่างช่องนะคะ ช่องละ 1F 1F ไปแบบนี้เรื่อยๆจนรอบนะคะ ถักไปยังไม่ถึงรอบมันก็จะเริ่มจะบานๆออกแล้วนะคะ ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ กะว่าจะถักให้เป็นคลิปเดียวจบในคลิปไง ก็ไม่สำเร็จสักทีนะ แบตมันหมดก่อนทุกที เพราะว่าป้าถักแล้วป้าก็ตัดเป็นสั้นๆใช่ไหม แล้วป้าก็ไปนั่งถัก เนี่ยพอถักมาทีละแถวทีละแถวพอมาถึงตรงตัวหมวกป้าก็ไปนั่งถัก พอมาถึงตรงบานๆจะมาถัก อ้าวแบตหมด <laughs> แบตหมดแล้วมันก็เด้งออกเอง <laughs> ก็เลยไม่ได้คลิปยาว บางทีคนก็ไม่อยากดูแบบคลิปมันไม่จบอะดูแล้วก็ต้องไปหาคลิปต่อใช่ไหม แต่ว่าป้าจะทิ้งลิงก์ถ้าคลิปที่ไม่จบอะป้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ช่องคอมเมนต์นะคะ พอดูคลิปจบใช่ไหมก็เลื่อนเอามือปัดหน้าจอขึ้นไปนะคะ ลงไปตรงช่องคอมเมนต์น่ะ ป้าจะปักลิงก์ไว้ให้ตรงนั้น ถ้าเป็นคลิปที่ไม่จบนะคะ ทุกคลิปเลยป้าจะปักลิงก์ไว้ให้ ปักลิงก์ไว้ให้ แล้วก็จะเขียนต่อเขียนว่าดูคลิปต่อไปกดตรงนี้เลยค่ะ นั่นแหละ เราก็กดตรงนั้นเลยนะคะ มันก็จะเด้งเข้าไปคลิปต่อเลยค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนี้จะทำแบบ จบในคลิปจบในคลิปตลอดไงบางคลิปก็ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งช่วง 4-5 ปีที่แล้วนู้นตั้งแต่ตอนถักหมวกยังไม่มีใครถัก หมวกเป็นรูปตุ๊กตาเลยป้าเอามาถักนะคะ ตั้งแต่นู่นสมัยเก่าๆนู่นแล้วยอดวิวก็เยอะๆช่วงนั้นแต่ว่าช่องนะไม่ผ่าน ช่อง YouTube มาไม่ผ่าน ไม่ได้สร้างรายได้ ไม่ผ่านแล้วโดนล็อกช่องด้วย ก็เลยต้องมาสร้างช่องใหม่ โดนล็อกเพราะว่าไปกดซ้ำไง กดส่งไปแล้วก็กดส่งไปอีกอะไรเงี้ย เราใจร้อนไง <laughs> เราทำไม่เป็น เราส่งไปแล้ว เอ้าทำไมเขาไม่ตอบกลับมาอะไรประมาณนี้แหละ ก็ไปกดซ้ำอีก กดซ้ำไปซ้ำมาโดนล็อกเลย แล้วก็ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ชีวิต <laughs> ชีวิตรันทด ตอนช่องแรกอะยอดวิวเยอะ ถ้าได้ตังค์มันจะได้เยอะอยู่นะ แต่มันไม่ได้ไง พอมาทำช่องสองนี้ยอดวิวไม่เยอะ ยอดวิวหลักร้อย แต่ช่องหนึ่งยอดวิวเป็นหลักพันหลักหมื่นอยู่นะ บางคลิปก็เป็นมีคลิปเป็นหลักแสนอยู่ แต่อันเนี้ย ช่องเนี้ยหลักร้อยตลอดเลยทุกคน หลักสิบหลักร้อย หัวจิปวด <laughs> ขำ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็จบเหมือนเดิมค่ะ แทงที่ F ที่2 แล้วก็ล็อกไหมไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นต่อไปขึ้นสีอะไร ต่อไปสีเขียว ไม่อยากให้มันมีรอยก็เลย เสียเวลาล็อกหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ มันจะได้ไม่มีรอยต่อทุกคน ต่อไปสีเขียวนะคะ มันก็จะถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือตรงส่วนที่เป็นสีก็จะถักเหมือนเดิมแหละ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มี F เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งแค่นั้นเลยนะคะ อุ๊ย ชนกล้อง จัดไหม ไหมมันว่าวุ่นพันกันอยู่ในกะละมัง คราวนี้นะคะ พอขึ้น อุ๊ย ผิดสีต้องสีเขียวสิ โอ้ยน้องอุตส่าห์จัดในกะละมังเรียบร้อยแล้วมาจัดใหม่ ต้องเป็นสีเขียวนะคะ เราก็จะขึ้นมาทีนี้จากที่ลงระหว่างหลักนะคะ เนี่ยสีตรงสีแดงเนี่ย จากที่ลงระหว่างหลักแบบนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนมาลงตรงกลางนะคะ ตรงกลางหลักที่3นะคะ ตรงใน F 3หลักเนี่ย ลงหลักที่3แล้วก็ขึ้นโซ่4ค่ะ แล้วก็ใช้หลักที่3เนี่ยเป็น V นะคะ ทำเป็น ตัว V แทนเนี่ยนะคะ ทำเป็นตัว V ตรงนี้ แล้วก็ตัวหลัก F เนี่ย ก็ลงเป็น F ไปเหมือนเดิมนะคะ หลักที่เพิ่มเอาไว้เหมือนเดิม ส่วนหลัก3หลักเนี่ยเอาลงหลักที่3นะคะ ก็จะถักเหมือนเดิมนั่นแหละ แค่ย้ายตำแหน่งนะคะ เพราะว่ามันมี F เพิ่มมาหลักหนึ่งตรงกลางเนาะ ปกติเราจะลงตรงช่องนี้ใช่ไหม แต่เราเพิ่ม F เข้ามาแล้ว เราก็แค่ย้าย V มาไว้ตรง F ที่2นะคะ F ตรงกลาง โซ่1ขั้นไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลง F ไปที่เดิม แล้วก็ F ที่เพิ่มก็ไว้เหมือนเดิมค่ะ ลายตาไหมทุกคน <laughs> ดูออกไหมลายตาไหม ก็จะเป็นลง F ตรงกลางนี้นะคะ หลักที่2หลักตรงกลางนั่นแหละ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ลงที่เดิม แล้วก็ลง F ตัวที่เพิ่มนะคะ ก็ลง F ไว้เหมือนเดิม ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ไม่ค่อยชินทำคลิปยาวๆ แล้วไปทำแต่คลิปสั้นๆ พอไปเล่น TikTok เนาะ ก็ไปทำแต่คลิปสั้นๆ สั้นๆ แล้วอีกอย่างคือเครื่องเก่ามันเสีย แล้วซื้อเครื่องใหม่มามันไม่มี ตัวกล้องที่ ในนั้นอะ ใน iPad นะมันไม่มีแบบ กดแล้วก็หยุดแล้วก็กดต่อไปแล้วเป็นวิดีโอเดียวกันนะมันเป็นระบบ iOS ใช่ไหม มันไม่เหมือนพวก Android มันกดอัดไปแล้วก็กดหยุดไว้แล้วก็มาอัดต่ออย่างเงี้ย เนี่ยไปยืมโทรศัพท์ลูกมา <laughs> ไปยืมโทรศัพท์ลูกมาถ่าย โอ้ยเนาะ กดถักไปแล้วก็กดหยุดไว้แล้วก็ไปถักแล้วก็มาพอจบแถวก็มาถ่ายต่ออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละพอมาถ่ายมันเลยแบตหมด ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วตรงส่วนปลายเนี่ยนะคะ ก็แล้วแต่ความบานที่เราชอบเลยนะ จะเอากี่แถวก็ได้นะคะ เดี๋ยวพอไปสีเขียวเสร็จก็จะกลับมาสีขาว สีขาวก็จะถักเหมือนแถวที่เป็นสีขาวเนี่ยนะคะ ก็จะลง F3 ตัว F1 ก็เอาไว้เหมือนเดิม พอเปลี่ยนอีกแถวหนึ่งก็จะถักเหมือนแถวนี้นะคะ ก็คือเหมือนกันสลับไปสลับมาเหมือนตอนช่วงถักตัวหมวกนี่แหละค่ะ ถักบานจนได้ขนาดความบานที่เราต้องการ แต่ว่ามันไม่ควรเยอะแถวนะทุกคน เพราะว่า ลายนี้มันเป็นลายที่บางๆไง เป็นลายบางด้วย แล้วก็ใช้ไหมบางด้วยนะคะ ความอยู่ทรงมันก็จะไม่ค่อยมีนะ เวลาเราไปซักแล้วอ่ะ ไหมมันจะนุ่มขึ้น แล้วพอนุ่มขึ้นแล้วมันจะตกลงมาปิดตานะคะ แต่ตอนถักใหม่ๆอย่างเงี้ย มันจะยังอยู่ทรงอยู่ พอไปถักแล้วมันถึง พอไปซักแล้วมันถึงจะเนี่ย มันจะย้อยลงมาปิดหน้านะคะ ป้าก็จะถักประมาณเนี้ย อันนี้ป้าถักไปขอบ 1 2 3 4 5 6 แถวนะคะ ขอบ 6 แถว แต่ว่าแถวที่ 6 ป้าถักเป็น X เฉยๆนะ เป็น X ลงในช่องแบบเก็บริมอะ เก็บริมงานเฉยๆนะคะ แล้วแต่เราชอบนั่นแหละ เราจะถักส่วนบานเนี่ย บางคนชอบบานเยอะๆเนาะ ใส่ปิดหน้าปิดตาก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวป้าไปถักมาสักพักนะคะ แล้วป้ามาอัปเดตให้ดูค่ะ ป้าก็ถักตรงปลายมา3แถวแล้วนะคะ 1 2 3 นะคะ ทีนี้จะขึ้นแถวที่4 ตอนนี้เนี่ยหมวกบานออกประมาณนี้นะคะ ทีนี้ตรงปลายเนี่ยจะให้บานมากขึ้นนะคะ ป้าก็จะเพิ่มหลักขึ้นอีกนะคะ ก็เกี่ยวไหมขึ้นมาที่เดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นโซ่4 แล้วก็ลงที่เดิม ป้าตัดไหมสีเขียวออกเพราะว่า รำคาญ <laughs> คิดว่าน่าจะอีก2แถวก็เสร็จแล้วไง ก็จะได้ไม่มีสีเขียวแล้วมันก็จะเหลือสีแดงแล้วก็ไปสีขาวอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงปลาย พอเสร็จตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ปกติจะลงตรงนี้เป็น F ใช่ไหมคะ ลงเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลงเป็นเหมือนกันเลย ก็คือโซ่1แล้วก็ลงเป็น F อีกทีหนึ่ง ก็คือทำช่องนั่นแหละ เพิ่ม มันก็จะเพิ่มเข้าไปอีก1หลักนะคะ ทำเป็นช่องอีก แล้วแถวสุดท้ายเราก็มาลง 3F เอาสีขาวลง 3F ตรงปลายนะคะ หมวกก็จะบานๆ ก็ลงหลักถัดไป เสร็จแล้วก็โซ่1แล้วก็ลงที่เดิม แล้วก็ ลง หลักถัดไป โซ่หนึ่งแล้วก็ลงที่เดิม แบบนี้นะคะ ก็เหมือนเพิ่มตัว V แบบนี้มาอีกตัวหนึ่งนะคะ เพิ่มตรงหลักที่เป็น F นี่แหละ เพิ่มเป็น V V V ติดกันเลยนะคะ พอเสร็จครบรอบพอเรามาเพิ่ม F ตรงนี้มันก็จะบานออก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบค่ะ อีกแถวเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ แถวสุดท้ายแล้วนะคะ ค่ำอีกแล้ว <laughs> ไม่ทันแสงอีกแล้ว ก็ถักแค่ 3F 3F ลงในช่องไปเรื่อยๆเลยค่ะ เหมือนกับแถว เมื่อกี้นี้ที่เราทำช่องไว้ตรง ตัว F สีแดงนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอแถวสุดท้ายเราก็ 3F 3F ลงในช่อง ของแถวสีแดงไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แถวสุดท้ายลองไปทำกันดูค่ะ ก็ลายง่ายๆ หมวก สีธีมคริสต์มาสนะคะ แล้วก็จะเป็น หมวกโปร่งๆหน่อยนะคะ ไม่แข็งนะ หมวกนิ่มๆโปร่งๆเบาๆนะคะ เพราะว่าพอลายโปร่งแล้วอ่ะ ตัวไหมที่เราใช้มันก็จะน้อยลงไง น้ำหนักมันก็เลยน้อยลงนะคะ ก็จะเบาๆใส่สบายๆ บานตรงปลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณที่คอมเมนต์ แล้วก็อุดหนุนสินค้าตามแท็กตาม ตะกร้าอะไรต่างๆนานานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แทงที่หลักที่2เหมือนเดิมนะคะ ก็จบดึงรอหอเสร็จ ตัดไหมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปซ่อนไหมไว้ข้างหลังนะคะ นี่ ก็จะได้หมวกธีมคริสต์มาสนี่เห็นไหมพอเราเพิ่มตรงปลายก็จะเริ่มบานๆแบบนี้นะคะ ตอนถักที่เริ่มต้นตรงแถวที่1แถวที่2ยังไม่ค่อยบานนะ พอมา3 4แถวที่4แถวที่5เนี่ย พอเรามาเพิ่มหลักตรงสีแดงนี้นะคะ มันก็จะบานขึ้นประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากให้มันบานกว่านี้นะคะ ก็สามารถถักต่อไปได้นะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ